โอเคโอเคโอเค เอาละครับ เดี๋ยวให้พี่ปูเป็นต้นเสียง
เดี๋ยวนี้ต้นเสียง Happy Birthday นะครับจะเป็นพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับ
ไม่เป็นไรพ่อรู้แล้ว
ต้อนรับบังมัดคลองตันด้วยนะครับ
เอาต้องโค้ดลูกผมพี่น้องผมมานะครับแม่ผม ครับแม่ โทรศัพท์ถ่ายรูปอันนี้เขาถ่ายกันเต็มนะครับคนอื่นหลบนะ และพี่ปูเป็นต้นเสียง
ขอเรียนเชิญพี่โก้ท่าทรายด้วยครับเรียนเชิญเลยครับข้างหน้าเลยครับมาแล้ว พี่เป๊กสัญชัยเองตระกูลครับเรียนเชิญครับ ในกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่ของ คุณวันอยู่บำรุงหัวหน้าครอบครัวใจดีพึ่งได้นะครับ
พี่ปูเชิญครับ
และต้นเสียงเพลงในวันนี้จะเป็นพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับ
Birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
คุณแม่ฮะ วันเนี้ยจริงๆวันเกิดผมวันที่12 สิงหาแต่เลี้ยงวันนี้ก่อนจริงๆเป็นวันที่คุณแม่เจ็บปวดนะ ก็อยากให้คุณแม่อาจารย์ลำเนา อวยพรอะไรให้สักเล็กน้อยครับ
ยินดีกับ ลูกวันนะ ไม่ใช่วันนะชื่อหนุ่ม <laughs> นะขอให้หนุ่มมีความสุขคิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สมใจปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองแต่เมื่อเช้าได้จากแม่ไปเท่าไหร่คะ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆแล้วนะ โอเคค่ะ
พี่ปูนะฮะ
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ โอเค โอเคครับตัดเป็นพิธี
ชัยโย ชัย ชัย
โอเคครับเชิญทุกท่านเข้าที่นั่งที่ครับ